เป็นประสบการณ์ที่เราดูแลตัวเองมาโดยตลอดนะครับงั้นขออนุญาตทำความรู้จักกันก่อนสำหรับท่านแรกครับคุณณภาพรแก่นยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
หรือคุณตั๊ก
ใช่ค่ะ
นะครับปัจจุบันนี้รับราชการทำงานส่วนตัวหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อตอนนี้เป็นครูสอนปฐมวัยอะค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูเหรอ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วขออนุญาตท่านผู้ชมด้วย
ครูสอนเด็ก
ครูตั๊กเรียกครูตั๊กกันแล้วกันนะเออเรียกครูตั๊กครูที่น่ารักของเด็กๆแต่วันนี้ด้วยความที่เป็นคุณครูแต่ยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวที่เรากำลังจะคุยต่อไปนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องราวของผู้หญิงไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรนะครับอีกท่านหนึ่งครับสำหรับคุณรุ่งทิพย์หรือว่าคุณยุ้ยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับปัจจุบันทำอะไรอยู่
ทำธุรกิจเกี่ยวกับ โอ ทู เนี่ยค่ะ
ทำธุรกิจก็ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวด้วย
ค่ะ
เคยทำงานประจำหรือว่าทำอะไรไหมฮะเมื่อก่อน
เคยทำมาค่ะ
ก็เหมือนกับใช้ชีวิตสาวๆมาเลยเป็นปกติ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณยุ้ยแต่งงานหรือยัง
แต่งแล้วค่ะ
คุณยุ้ยแต่งงานแล้วมีบุตรไหมครับ
ค่ะ มีสองคนค่ะ
มีสองคนแล้ว
ค่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อนะคืออย่างนี้ท่านผู้ชมผมจะชอบตกใจถ้าเกิดใครมีมีลูกหลายคนน่ะอย่างสองคนผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะปัจจุบันพอมีลูกหลายคนแต่หุ่นทำไมมันยังดูเหมือนแบบเหมือนคนปกติอ่ะเหมือนคนปกติผมจะชอบตกใจอย่างนี้อ่ะมาถึงครูตั๊กบ้างสำหรับครูตั๊กเองปัจจุบันแต่งงานหรือยัง
ค่ะแต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วแล้วก็มีน้อง
ค่ะ มีบุตรหนึ่งคนค่ะ
มีบุตรหนึ่งคนแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เฮ้ยแปลกนะท่านผู้ชมทำไมผู้หญิงสมัยนี้คนที่มีลูกแล้วไม่เหมือนคนรุ่นแม่อะคนสมัยก่อนที่อายุแบบประมาณสี่สิบขึ้นไปอ่ะรุ่นนั้นที่ใครมีลูกแล้วมีความรู้สึกพอมีลูกมันหมดสภาพเลยนะหน้าอกหน้าใจหุ่นเหินไปหมดเลยแต่ว่าทั้งสองท่านผมต้องขอชื่นชมจริงๆท่านผู้ชมคงไม่ปฏิเสธผมนะที่ผมจะบอกว่าปัจจุบันนี้ทั้งสองท่านแต่งงานแล้วมีลูกแล้วทั้งสองท่านแต่ว่ายังดูแลตัวเองเรื่องราวของหุ่นได้ขนาดนี้นะอาจจะด้วยเรื่องของการออกกำลังกายที่ดีก็อาจจะมีส่วนประกอบด้วยแต่วันนี้ถามเจตนานิดนึงสำหรับตัวครูตั๊กเอง
ค่ะ
ครูตั๊กเองวันนี้เนี่ยพอทางรายการบอกว่าติดต่อครูตั๊กมาเล่าเรื่องราวดีๆมาช่วยเพื่อนผู้หญิงที่ชมรายการแบบนี้อยู่บ้างดีกว่าครูตั๊กอยากจะให้อะไรกับท่านผู้ชมบ้างอยากเล่าอะไรบ้างในรายการวันนี้
ก็คือที่มารายการวันนี้นะคะอยากเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองอะค่ะคือก่อนหน้านี้ตัวเองเป็นที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอฟ ทู
อืม
ตัวเองคือมีปัญหาของเรื่องของผิวพรรณนะคะคือที่ใบหน้า
ปัญหาที่หนักใจที่สุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผิวพรรณ
ผิวพรรณค่ะจะมีสิวอักเสบคือเมื่อก่อนนี้ก็คือจะใบหน้านี่จะไม่มีพื้นที่ที่ที่ว่างสำหรับแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะครูตั๊กโอ้ยโทษโทษนะครับผมเฮ้ยนี่เฮ้ยตกใจเลยผมเฮ้ยตกใจเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครูตั๊กต้องบอกว่าคนเป็นสิวเนี่ยโดยปกติคุณจะไปรักษาหรือทำอะไรมาก็แล้วแต่แต่ร่องรอยนะ
ค่ะ
มันจะยังคงเหลือเขาเรียกว่าเหลือสมรภูมิรบทิ้งไว้ให้ดูไม่ว่าจะเป็นหลุมเป็นรอยคล้ำครูตั๊กครับผมนั่งใกล้ๆคุณครูตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าหน้าคุณครูเหมือนคนปกติมากนะ แล้วเมื่อก่อนคำว่าไม่มีพื้นที่ไม่มี ที่ว่างสำหรับใบหน้าปกติเลยเหรอ
ใช่ค่ะไม่มีที่ว่างสำหรับใบหน้าค่ะใช่ค่ะ
แล้วสิวตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าสิวเม็ดธรรมดาหรือเป็นถึงขั้นสิวอักเสบไปเลย
สิวอักเสบคือจะเป็นลักษณะที่ค่ะหัวใหญ่ๆมีหนองอะค่ะ
สิวมีหนองอะนะ
ใช่เป็นเป็น นูนๆขึ้นมาแล้วจะอักเสบมากเลยค่ะ
เฮ้ยท่านผู้ นี่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะเมื่อกี้กล้อง close up เข้ามาเห็นเมื่อกี้เนี่ย เต็มเต็มเลยนะว่าแบบโอ้โหร่องรอยหน้าตอนนี้เนียนมากอ่ะดีดีถ้าบอกว่าคนเป็นสิวนี่ไม่มีใครเชื่อเลยนะ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคนที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนครูหรือว่าคนที่รู้จักกันมาโดยตลอดกลุ่มเพื่อนที่เรียนอย่างเงี้ยต้องบอกว่าตกใจแน่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือปัญหาอันนี้คือเบื้องต้นก่อนเลยสำหรับเรื่องของคนเป็นสิว
ค่ะ
นะครับแล้วก็สำหรับคุณยุ้ยเอง
ก็คือ
ต้องถามก่อนว่าปัญหาที่เคยพบเคยเจอตั้งแต่ตอนเป็นสาวๆมาปัญหาของผู้หญิงมีอะไรบ้าง
ก็คือจุดเด่นๆก็คือผิวค่ะเป็นคนผิวคล้ำมากค่ะ
ผิว เพราะคนนี้เองเหรอที่ผมเกริ่นตอนก่อนต้นรายการบอกว่าที่เขาเรียกดำดำจนเขียวอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะดำจนเขียวเลยค่ะ
ไม่มีไม่โกรธใครเหรอเวลาเขาพูดแล้วเมื่อก่อนแสดงว่าเป็นจริง
ไม่โกรธค่ะ ก็คือ ใช่ค่ะก็คือผิวหยาบอะค่ะใช้แป้งอะไรคือไม่ติดเลยค่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อผู้หญิงแต่งหน้าแต่งหน้าเขาเรียกหน้าลอยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะคือ
ทาแป้งไม่ติด
ทาแป้งไม่ติดแล้วคือผิวหยาบค่ะเป็นคนผิวหยาบ
อืม
คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็คือไม่ได้ดีขึ้นมาเลย
แสดงว่าผู้หญิงทุกคนอันนี้คือพูดถึงสองท่านก่อนสำหรับครูตักและก็คุณยุ้ยผู้หญิงทุกคนคงมีความคิดเหมือนกันว่าอันดับแรกคือเรื่องความงามเรื่องผิวพรรณ
ใช่
เพราะมันเป็นสิ่งที่มองเห็นได้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นได้เราก็เครียดเป็นกังวลอยู่แล้วอยากทำให้มันดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพกันบ้าง เป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับระบบมดลูกระบบภายในเรื่องของหน้าท้องใหญ่โดยเฉพาะยิ่งคนมีลูกแล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องของมีกลิ่นอาการคันมีฤดูขาวผิดปกติ อะไรแบบนี้ที่คนส่วนใหญ่เขามักเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยมันเรื่องธรรมชาตินะทุกคนเป็นทุกคนเป็นแต่จริงๆแล้วถ้าปล่อยไปนานๆท่านผู้ชมครับ มันลุกลามนะ แล้วมันก็จะทำให้แบบกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยิ่งอายุมากขึ้น
ค่ะ
ตัวของคุณยุ้ยเองมีปัญหาแบบเนี้ยพวกเนี้ยมีเรื่องอะไรบ้าง
ก็มีเป็นตกขาวนะคะมีกลิ่น
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่คลอดน้องมาเนี่ยไม่ได้อยู่ไฟเลยก็คือเหมือนกับว่ามดลูกมันหย่อนลงอะค่ะ
อืม อ๋อไม่อยู่ไฟ ครับ
แต่พอมารู้จักอาหารของ เอฟ ทู เนี่ย
ครับ
ทุกอย่าง firm หมดเลยค่ะ
ต้องบอกว่า ปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าเรื่องของมีกลิ่น
ค่ะ
เรื่องของมีตกขาวเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะครับ
ก็คืออย่างผิวพรรณเลยค่ะเด่นๆเลยค่ะ
อื มทีนี้ถามนิดนึงแอบกระซิบครูตั๊กด้วยความเป็นครูครูตั๊กต้องปิดหูก่อนนะ
ค่ะ
ไม่รู้ครูตั๊กจะรับได้หรือเปล่าสำหรับคนที่มีลูกสองแล้ว
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าหลังจากแต่งงานมาแล้วมันกลุ้มใจ มันมีลูกแล้วเขาเรียกว่าความสุขในชีวิตสมรสน่ะ
ค่ะ
เหมือนมันหายไปเหมือนมันหมดความรู้สึกไปเปล่า
ใช่ค่ะ
เหรอแล้วแฟนทำไงอ่ะ
เหมือนหมดไปเลย ก็บ่นค่ะ
เขาพูดเขาบ่นไหม
บ่นบ่นค่ะ
อุ้ยแฟนเอ่ยปากเลยเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ยอมไม่ได้นะเป็นลูกผู้หญิงท่านผู้ชมจริงไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบนี้ถามจริงพอแฟนเอ่ยปากเขาพูดว่าอะไรครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้พักนี้เปลี่ยนไปทำไมไม่เหมือนสาวๆเลยค่ะเขาบอก
มันคือเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์เรื่องของความสุขด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงเราตอบว่าไงครับ
ก็ตอบว่าอืมแล้วจะให้ทำยังไงแล้วก็มีลูกสองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอบแบบไม่มีทางออกตอบแบบคนที่ไม่รู้ว่าอะไรช่วยได้หรือตอบแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาพูดง่ายๆครับผมว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรจะช่วยได้
ใช่ค่ะ
คิดถึงเฮ้ยผ่าตัดเลยไหมอะไรอย่างนี้เลย
อย่างแรก
คือคิดแค่นั้นน่ะ
อย่างแรกคือคิดไปทำไปทำรีดีกว่าไหมไปทำรีแพร์ดีกว่าไหมจะได้
อ๋อคือคิดเรื่องไปรีแพร์เลยนะครับอันนั้นคือมันลุกลามเพราะว่าคนมีชีวิตสมรสแล้วมันจะมีปัญหาที่มากขึ้นมากกว่าเรื่องสุขภาพมันเป็นกังวลมากกว่าเรื่องของคนปวดประจำเดือน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องของคนมีกลิ่นเรื่องของอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้เป็นปัญหาที่มากกว่า
ค่ะ
มาถึงครูตั๊กกันบ้าง
ค่ะ
สำหรับตัวครูตั๊กเองเราก็แต่งงานมีบุตรเช่นกันแต่ต้องถามก่อนว่าอย่างเราเนี่ยถือว่ารับ มีงานประจำที่ต้องทำอยู่
ค่ะ
เรามีปัญหาของผู้หญิงที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ของคุณครูมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่ปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
นอกจากสิวนะเออทีนี้เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพแล้ว
ค่ะ เรื่องของตกขาวอะค่ะ เขาจะมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยค่ะ
เอ๊ะจริงหรือเปล่าคนที่เป็นตกขาวเขาบอกว่าพอเป็นตกขาวแล้วมันจะเริ่มจากเป็นตกขาวเล็กๆน้อยๆก่อนแต่พอไปนานๆนานๆมันจะเริ่มกลายเป็นเรื่องมีกลิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
แล้วก็เริ่มมีอาการคันเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
ค่ะ
ค่ะอันนี้จริงค่ะ
ผมพูดไม่อายนะผมไม่เป็นหรอกเพราะผมไม่มีแต่พูดไม่อายเพราะว่าพอดีเราศึกษาข้อมูลหรือว่าได้คุยกับพี่ๆหลายๆคนที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้ายิ่งเป็นปัญหาแบบนั้นการต้องใส่ผ้าอนามัยเอ่อเขาไม่ได้เรียกผ้าอนามัยฮะเขาเรียกแคฟรีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แคฟรีใช่ค่ะ
อ่าใส่แคฟรีมันต้องใส่ทุกวันเพราะว่ามันมีเรื่องของตกขาว เลยทำให้เกิดความอับชื้นบางคนเขาว่าเกิดอาการคันข้างนอกแล้วก็ยังมีเม็ดมีผื่นอะไรขึ้นอีก
ค่ะ
พูดขออนุญาตจริงนะคืออยากให้เขาเรียกอะไรนะวัยรุ่นที่ชมรายการอยู่อะเข้าใจแล้วก็มากขึ้นจะได้หุยหนูเกิดปัญหาแบบนี้แล้ววันนี้หนูชมรายการนี้อยู่หรือว่าพี่ๆชมรายการนี้อยู่หุยสองท่านนี้มีปัญหาแล้วเหมือนกันเลยอะท่านต้องโทรมานะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับสุภาพสตรีสองท่านเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนสองวัยแล้ววันนี้อาจจะเหมือนกับท่านท่านจึงจะได้คำตอบจากการโทรมาสอบถามเพราะต้องบอกตรงๆว่าสองท่านนี้ปัจจุบันถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะจากการดูแลสุขภาพของตัวเอง ทีนี้ในช่วงต้นถามนิดนึงว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กระบวนการเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเราแล้วปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นถามนิดนึงครับสำหรับคุณยุ้ยเอง
ค่ะ
เมื่อเกิดปัญหาแบบนั้นเมื่อสมัยก่อนแล้วคิดหาทางออกยังไงหาอะไรช่วยตัวเองไหม
แต่ก่อนก็คือไม่รู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของผู้หญิงเลย
แล้วทำยังไงอ่ะทีนี้
ก็ได้แต่ซื้อยาทานนะคะ
อ๋อ
ซื้อยาตามท้องตลาดว่าเราเป็นตกขาวแล้วเราคันต้องทำยังไงต้องแก้ยังไงอะค่ะ
ก็ เรียกว่าตามมีตามเกิดถ้าใช้ใช้คำแบบบ้านเราเนาะตามมีตามเกิด
ใช่ค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่เคยรู้จักพวกนี้อะค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยมีตัวนี้เลยอะค่ะ
แล้วสำหรับตัวครูตั๊กเองล่ะครับ
ค่ะ
ตอนมีปัญหาเรื่องสุขภาพแบบนี้ทำยังไง
อืมสำหรับเรื่องของที่ว่าใบหน้าที่เป็นสิวก็คือ
อืมอืม
หมดไปเยอะกับใบหน้าเหมือนกันที่มีปัญหาตอนนั้นนะคะ ค่ะ
อันนี้ไปในเรื่องของคลินิกเลย
ใช่ค่ะ
เรื่องการรักษาสิวเลยรักษาฮอร์โมนเลย
ค่ะ เป็นขั้นตอนเยอะมากเลยค่ะ
ได้ผลไหมครับ
ไม่ได้ผลนะคะใช่
<laughs> หมดเงินไปเยอะนะ
เยอะค่ะ
เพราะว่า พี่ชายเคยเป็น หมดเยอะมากปลดไปเรื่อยๆอ่ะมันได้แค่เขาเรียกว่าประคองแต่ไม่หายแล้วถ้าเป็นปัญหาเรื่องภายในที่คุณครูได้พูดไปอ่ะ
ค่ะใช่ ก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะพึ่งร้านขายยา ค่ะ
แล้วถามจริงๆนะครับเพื่อเป็นความรู้กับท่านผู้ชมผู้หญิงไทยเนี่ยอายมาก
ก็คือ
ขนาดบางทีคุณแม่ตัวเองก็ไม่คุยนะ บางทีกับเพื่อนก็ไม่กล้าบอกกัน ครูเองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีคุณวุฒิมีความรู้ ไปปรึกษาใครไหมถ้าเป็นปัญหาเรื่องภายในของคุณผู้หญิงเนี่ยหรือไม่เอาเหมือนกัน
ส่วนใหญ่ตอนแรกอายนะคะ
เนาะ
อายใช่ค่ะ
แสดงว่าผู้หญิงไทยเป็นกันทุกคนนะผมกำลังจะบอกตรงนี้บอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อท่านผู้ชมได้ชมรายการนี้แล้วอย่าเพิ่งอายนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ท่านโทรมานะปรึกษาไม่เห็นหน้าแต่มีคำตอบดีๆแน่นอนแต่ท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงหน้าท่านจะได้กลับมาพบว่าแล้วสองสาวนี้ทำอย่างไรปัญหาสิวหมดไปได้อย่างไรปัญหาสุขภาพภายในดีขึ้นได้อย่างไรแล้วเขียวเขียวดำตับเป็ดปัจจุบันทำไมดูใสขึ้นได้เราจะมาค้นคำตอบกันในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
อาย อาย
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
จากอดีตที่ผ่านมา ผืนดินของประเทศไทยเคยอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติอันเหมาะสมกับการเกษตรที่หลากหลายจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งสำคัญของโลก แต่ในช่วงเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ผืนดินของไทยกลับต้องประสบกับปัญหาอย่างหนักจากการใช้สารเคมีของเกษตรกร จนก่อให้เกิดสภาวะขาดแร่ธาตุและกระทบกับผลผลิตการเกษตรโดยรวมของประเทศให้ตกต่ำ ส่งผลสู่คุณภาพชีวิตที่แย่ลงของเกษตรกรไทย จากความเป็นจริงดังกล่าว บริษัท โอ ทู International จำกัดจึงได้ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของท่านประธานฉัตรชัยประเสริฐสุวรรณ และท่านผู้บริหารระดับสูงที่มีแนวคิดในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสานกับการค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังจากทีมนักวิชาการในการสร้างสรรค์สุดยอดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรจากธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์ที่ลดการใช้สารเคมีด้วยการนำเข้าสารประกอบซึ่งได้มาตรฐานจากต่างประเทศเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงโดยไม่กระทบกับสภาวะโลกร้อน เพื่อคืนชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ให้กลับมาสู่ผืนดินไทยอีกครั้งและนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีของเหล่าเกษตรกรไทยให้กลับมามีรอยยิ้มและความสุขอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นทางบริษัท โอ ทู International จำกัด ยังได้สร้างระบบเครือข่ายธุรกิจแบบขายตรงที่มีประสิทธิภาพขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกๆคนในทุกๆสาขาอาชีพซึ่งมีความมุ่งมั่นและแสวงหาโอกาสในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ได้ก้าวเข้ามาสร้างธุรกิจของตัวเองที่ไร้ความเสี่ยงและสามารถเติบโตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด พร้อมกับรายได้และผลตอบแทนที่คุ้มค่า ซึ่งสามารถกำหนดได้ด้วยตนเองจากการสนับสนุนของนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ชั้นยอด